สวัสดีนะพี่ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
ขออนุญาตมูฟขยับไปหลังแนวนิดเดียวครับสิบเมตร
พอดีที่ให้ยูทูบนะไม่อยากให้บาด
อ่ะให้เก็บภาพเรียบร้อยแล้วพี่ ให้เวลาแล้วเหรอ
เอาเต็มตัวไม่เต็มตัวนะ
ก็เดี๋ยวก็ไล่ไปเรื่อยๆ
ใครอ่ะ ก็ร้อนตัวหรือเปล่าล่ะ
เดี๋ยวนะคะอ่าไม่งั้นจะไม่มีการมารับนะถ้าเกิดมานะคะเดี๋ยวเชียร์นะคะ
ทำไมเขาบอกไม่ถ่ายกับ
หมิ่นศาล
ไม่ศาลอาญา
ใช่เหมือนบ้านเขาแล้วเขาไม่อยากมาหยามบ้านเราเยี่ยวบนบ้านเขา
เริ่มมาหุ้นก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวขอ
แค่แค่ยังกลัวเลยศาล มันไม่มีความสะอาด
ครับ
ก็ไล่ไปจนถึงหน้าถนนนั่นแหละ กลับไปยืนที่เดิมที่เรายืนอยู่นะ
อย่าเอามาเปรียบเทียบกับเสื้อเหลืองตำรวจไทยใช่ไม่ใช่นอกรั้วศาลนะเราไปอยู่ในร่ม
เขาบอกไอ้เสื้อเหลืองก็ได้ไม่รู้สองว่าเป็นปากเนี่ย แล้วก็ใส่เสื้อเหลืองมัน ได้ ใช่แล้วใช่แล้ว
เดี๋ยวล้มๆจะได้ไม่ไม่ร้อน
เล่
สอบถามค่ะทำไมถึงเลือกภาพสี่ภาพนี้คะ
ก็เมื่อเช้าเองครับมีเวลาไม่เยอะก็ปริ้นภาพที่มันอาจจะเหมาะขาวดำแล้วพอจะเห็นได้ชัดก็โหลดมาจากภาพของเพจศิลปะปลดแอกนะครับ ก็จะมีภาพที่สื่อความหมายได้ดีนะครับคือ Free Our Friends ก็ เมื่อเด็กๆทั้งนั้นก็เหมือนเพื่อนพี่น้องเราเพื่อเป็นลูกเราเราจะคิดยังไงสงสาร นะผมก็ไม่ได้มีโอกาสจะมาได้ได้บ่อยนะครับแล้วก็เพนกวินเขาก็ กล้าหาญมากในมุมมองผมนะครับเป็นตัวแทนเขายืนหยัดเพื่อเสรีภาพถ้าเกิดเราไม่สู้ตอนนี้ เมื่อถึงเมื่อถึงตาเราจนเนี่ยคุณก็มันสายเกินไปแล้วครับถ้าเกิดคุณจะมาสู้ตอนที่เขาอยู่หน้าบ้านเอาปืนมาจี้คุณน่ะนั่นคือ สายไปแล้วครับเขากล้าหาญที่มาสู้แทนพวกเราทุกคนนะครับก็เป็นสิ่งเล็กน้อยที่อย่างน้อยเราก็สามารถที่จะมา แสดงออกร่วมกันได้นะครับ
ก็แล้วทำไมถึงเลือกสี่ภาพนี้คะเพราะรู้สึกว่าในในเพจเขาจะมีหลายภาพมากเลย
ใช่ครับก็มีโอ้มีเยอะมากเลยครับตอนแรกกะจะปริ้นสีมาแล้วแต่ไม่ทันเมื่อเช้านะครับก็อันนี้โอ้โหเพนกวินก็เข้าใจว่าป่วยมากแล้วนะครับอดข้าวมาหลายวัน นะครับก็เนี่ยมันเนี่ยเนี่ยเนี่ยมีมีตัวนี้ที่กำลังจะฆ่าเขาอ่ะ ผู้ผู้เสพความตาย คนที่คุณก็รู้ว่าคือใครนะครับ แล้วก็ภาพนี้ก็เหมือนกันอีแร้งดำ ก็คอยจะขย้ำโอ้จะไปกินทำไมเพนกวิน มันไม่อร่อยหรอก นะครับ อันนี้ก็เป็นเทพีเสรีภาพก็เขายืนหยัดสู้เพื่อเสรีภาพนะภาพนี้คงสื่อความหมายได้ดีที่สุดอยู่แล้วนะครับ ไอ้กรอบกรอบทองคำเนี่ย
เสียดายไหมคะที่ไม่ได้ปริ้นเป็นภาพสีมา
ก็เดี๋ยวคราวหน้า <laughs> ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
เป่าน่าจะเป็นจุฬาเขาจะไม่สามารถเป็นจุฬาได้
ทำไมถึงเลือกคำนี้มามามาถือคะ
เอ่อ เพราะคิดว่าที่ไหนมีความอยุติธรรมที่นั่นไม่มีความเป็นกลางแน่นอนค่ะ
ก็คือเราจะมีการตัวแทนอ่านก็คือน่าจะเป็นคุณเป่า มาส่งเอกสารอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้มีการ เราก็ระบุไม่ได้เหมือนกันก็คืออันนี้อันนี้ต้องถามคุณเป่า
จะได้จะจัดเซตให้ที่ให้เพื่อให้ความสะดวกนะอันนี้ก็คือเหมือนจะจะเซตยังไงเราก็จะเซตให้นะ
คนที่ดำเนินการอันนี้อาจจะต้องถามคุณเป่าอะค่ะ
แล้วคราวนี้จะติดต่อคุณเป่ายังไงดีเอ่ยเอาเบอร์โทรศัพท์มือถือมาหรือยังไงดีคะหรือให้ติดต่อคุณยิ่งลักษณ์เพื่อไปติดต่อคุณเป่าแล้วยังไง
เออถ้างั้นน่าพวกพี่น่าจะมีเบอร์คุณเป่าอยู่แล้วไหมคะ
ไม่มี
คุณเป่าไม่ได้ให้เบอร์
ไม่เคยให้
ถ้างั้นอืม
ที่ผมขอเบอร์จากที่ทนายวินัยก็ไม่ให้บอกให้เขาโทรกลับเขาไม่โทรกลับกันว่ารอจนสถานการณ์มันบานปลาย
คือมันคือเราไม่สามารถให้เบอร์ส่วนตัวใครได้อะค่ะ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเขาจะมาว่าเรา
ไม่เป็นไรก็สรุปให้ทุกคนมั่วๆอยู่นี้
ประกาศว่า
เขาไม่ได้มั่วๆนะคะ คือเราก็ไม่ได้รู้จักกันนะคะ
ไม่ไม่
อ่ะงั้น
ต่างคนเขาก็ต่างมากันเราไม่ได้มีการนัดกันว่าให้มารวมตัวที่ศาลอาญา
มีนะ มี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 นัด
มีการนัดกันทางเพจทางโซเชียล
มีนัด
นัดนัดกันยังไงอะคะ
มีนัดทางโซเชียล
คือทุกคนทุกคนเขาก็เป็นของเพนกวินเขาก็มาได้ปะคะ
media ไม่เป็นไรมีนัดแต่ว่าบอกไม่มีนัดพี่ยืนยันว่ามีนัด
คือมันก็เหมือนคนไปทำบุญที่วัดนะคะไม่มีใครนัดหมายกันอยู่แล้ว
อ่ะไม่เป็นไรงั้นแสดงว่าคุยกับน้องเขาไม่ได้ความหรอก
อ่า
นะ
น้อง
งั้นก็น้องเชิญตามสบายเลยทำกิจกรรมอะไรเชิญตามสบาย
คือทนายไม่ได้
ก็เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็
ทนายไม่ได้ช่วยเหมือนที่คุย
เจ้าหน้าที่ก็ดำเนินการตามขั้นตอน
คือเราก็ไม่ได้ว่าเราจะเป็นขั้นตอนอะไรถึงขนาดนั้นแต่ว่าคือเอาเอาความสะดวกให้
อ่า ไม่เป็นไร
ก็มันมันก็ไม่ได้มีใครเข้าไปกระจุกในนั้นนี่คะ
จะจะให้จะจะให้จะให้ราบรื่น
ในนั้นก็มีแต่สื่อมวลชนแบบพี่ลองดูสิ
เฉยๆ
แล้วก็มีแต่คุณใส่ใส่สูทแล้วก็มีแต่คุณตำรวจแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ศาลแล้วก็มีแต่
คือทนายก็ต้องยอมรับด้วยว่า
เอ่อ ทหาร
มี ยังมีคนที่เข้าไปอยู่ถูกไหมครับหนึ่งแล้วก็สองที่
พี่ต้องแยกแยะก่อน
อ่า
คุณคนนั้นก็เป็นคนสูงอายุ
อ่า
คุณคนนั้นก็เป็นใครก็ไม่รู้ซึ่งเราก็ไม่รู้ถ้าเรารู้จักเราเดินเข้าไปแล้ว
อ่าแล้ว
คุณคนนั้นก็เป็นคนสูงอายุสูงอายุหมดเลยคุณคนนั้นก็เป็นเจ้าเจ้าหน้าที่ช่างภาพ
แล้วก็แล้วก็แล้วก็อย่างที่สอง
ซึ่งเราก็ไม่รู้จักแต่การที่คนจะเดินผ่านไปตรงนี้มันเป็นพื้นที่สาธารณะ
อ่าไม่เป็นไรแสดงว่า
ซึ่งใครจะเดินผ่านก็ได้อะ
ไม่เป็นไรโอเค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 จบ
แสดงว่าน้องก็ไม่รู้ว่าใครจะมาเป็นคนอ่านประกาศอะไรก็ไม่เป็นไรผมผมอยากประสานคนที่อ่านประกาศได้จะได้ให้ประชาชนไม่ต้องมานั่งรอกันอยู่อย่างนี้ฮะ
อ่า
เขาจะมีอ่านประกาศอะไรอะคะ
ผมไม่ทราบสิ
อ่ะ
ก็ตามก็น่าจะเป็นไปตามที่เขาได้แจ้งไว้อะค่ะประมาณ
ผมไม่ทราบสิก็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 น้องผู้หญิงคนนี้ว่าแจ้งผมไว้ว่าจะมีคนมาอ่านประกาศ
ไม่คือคือคนมวลชนเขาก็มารอรอคนนี้อ่านนะพี่
นั่นไง
ผมก็ไม่รู้ไง
แต่ไม่รู้ว่าใครถูกไหม
เออใช่
อ่างั้นก็รอต่อไปไม่เป็นไร
เออใช่
รออย่างนี้แหละ
ก็ต้องรออย่างนี้อ่ะ ยังไม่มาครับยังไม่มาแต่เนี่ยเขากำลังให้มามาให้กำลังใจกันแต่ว่าเขาก็ไม่รู้จะรอตรงไหนไง
ไม่ไม่คือ
ไม่มีที่รอไงพี่ก็ต้องรออย่างเงี้ย
คือต้องรอกันอยู่ตรงนี้แหละเพราะเดี๋ยวเขาจะให้คนยื่นเข้าไปเข้าไปยื่นคนเดียว
ก็ต้องรอตรงนี้แหละ
เอาไปขนกำลังไปนั่งไม่ให้เข้า พี่มนุษย์
ขณะนี้สภาพบริเวณ ถนนด้านในของศาลอาญารัชดานะคะก็คือมีเจ้าหน้าที่แนวรั้วกั้นนี่แล้วก็เดิมก็จะมีประชาชน ตอนที่เราเข้ามาถึงทีแรกก็จะมีประชาชนจำนวนมากที่นั่งอยู่แถวบันไดก็จะมีการขอความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่ให้ขยับออกมานอกรั้วนอกรั้วสีเหลืองที่ล้อมรอบตัวเสากลมๆหกต้นที่เห็นนะคะก็ ก็มีการผลักดันมวลชนออกมาอยู่ในส่วนของถนนก่อนแล้วตอนนี้ก็มีการขอความร่วมมือให้ขยับ ออกไปในจุดอื่นอีก แล้วก็เมื่อสักครู่นะคะก็ทางเจ้าหน้าที่ทั้งตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่ศาลก็มีการมาสอบถามข้อมูลถึงว่าใครจะมาทำกิจกรรม ซึ่งเผอิญว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครจะมาทำกิจกรรมอะไร แล้วก็ในส่วนที่อยู่ด้านในนะคะก็จะเป็นที่เห็นก็คือจะน่าจะเป็นในลักษณะของทนายแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ศาลและสื่อมวลชนแล้วก็ เอ่อน่าจะเป็น ผู้ที่มาให้กำลังใจ ในขณะที่วันนี้จะมีการลุ้น ลุ้นประกันทั้งเจ็ดคนค่ะ นี่ค่ะอันนี้มีข้อกำหนดของศาลอาญา ติดเอามาตั้งให้ด้วยแผ่นเบลเลอร์บัตเทอร์ เป็นข้อกำหนดที่ ใช้คำว่าว่าด้วยการรักษาความสงบเรียบร้อยภายในบริเวณศาลอาญาพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โอ้โหของใหม่ๆสิงๆ เผอิญเยอะจัด <laughs> ขี้เกียจอ่าน สภาพก็เป็นอย่างที่เห็นนะคะมีแนวกั้นแล้วก็ในจุดฝั่งฟุตบาทเนี้ยค่ะแต่ในด้านรั้วสีเหลืองก็เอ่อเจ้าหน้าที่ก็มีการให้จุดของสื่อมวลชนว่าให้มาอยู่แค่บริเวณในส่วนนี้ นี่ค่ะจะจะเห็นว่าสื่อมวลชนก็ตั้งกล้องแล้วก่อนหน้านี้นะคะก็ มีผู้ที่มาให้กำลังใจค่ะที่พอเราเห็นคร่าวๆก็จะมีบางคนโอ้ยไปล้มไปล้ม เอ่อมีมีป้ายมาอย่างที่เมื่อสักครู่เรามีการขอข้อมูลนะคะก็ ก็เขาก็มีการถ่ายรูปกันและส่วนใหญ่ผู้ที่เข้ามาก็จะเป็นลักษณะเหมือนต่างคนต่างมาแล้วก็ในมือก็ แทบจะไม่มีอุปกรณ์ป้ายเพราะหลายคนก็น่าจะรู้ในเรื่องของ เอ่อความเสี่ยงที่จะโดนในข้อหาละเมิดอำนาจศาลค่ะ อันนี้เป็นอีกด้านหนึ่งของ แนวด้านในนะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่กั้นรั้วปกติตรงจุดนี้ค่ะรถยนต์จะสามารถวิ่งทะลุผ่านมาได้วันนี้ก็มีแนวรั้วมากั้น และรวมทั้งกั้นในจุดนี้ด้วย เนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการเข้าไปพูดคุยกับประชาชนเพื่อสอบถามข้อมูลกันเป็นช่วงๆไป นี่ค่ะอันนี้เป็นประตู ของบริเวณศาลอาญานะคะอาวันนี้ประตูถูกปิดค่ะ อันนี้เป็นประตูทางออกแต่ถูกปิด เอ๊ะมันทางออกหรือทางเข้า พวกประตูศาลนี่เลขคู่ก็จะเป็นทางเข้าอ๋อที่นี่เป็นทางเข้าค่ะอันนี้น่าจะเป็นเรียกว่าประตูแปดปกติอันนี้เป็นประตูทางเข้า คือแทบจะเป็นประตูสุดท้ายของของแนวรั้ว บริเวณของศาลแล้วค่ะ เท่ากับว่าอย่างเมื่อกี้มีรถมาชะลอเพื่อจะขอเข้าคงจะไม่ทราบว่าประตูด้านนี้ปิด ข้างนอกมีทำกิจกรรมอะไรป่ะ
ไม่เห็นมีเลย
ไม่เห็นมีเลยก็เนี่ยมองอยู่เนี่ย เมื่อกี้เห็นเจ้าหน้าที่ศาลกับตำรวจมาถามว่าใครจะมาอ่านคำแถลงการบอกว่าใคร
ไม่เห็นมีตอนที่ผมเดินเข้ามามีตรงนั้นนั่งกันอยู่สองคนสามคนไม่เห็นมีอะไร
ก็แน่เด็ก
น่าจะตรงนี้มั้ง
แล้วจะทำได้ยังไงในเมื่อทุกคนก็น่าจะรู้มั้งว่าว่าทำไม่ได้
เขาจะยื่นจดหมายไม่ใช่เหรอ
อ๋อเหรอใครอ่ะกลุ่มไหนอ่ะ
เด็กไงไอ้ที่ราชอายุติธรรมอ่ะ
อ๋อไม่รู้เลยนะเนี่ยอันนี้บอกตามตรงไม่รู้
เด็กธรรมศาสตร์ไงแนวร่วมอ่ะ
อ๋อ
เขาจะมาเที่ยงครึ่งนะเที่ยงครึ่งเนี่ย
ถ้ายื่นหนังสือก็สามารถขึ้นห้องข้างบนได้อยู่แล้วใช่ไหมปกติใช่ไหม
อันนี้เขามายื่นประกันตัวนะ
เออ
ที่แม่เพนกวินเขามายื่นประกันตัวเที่ยง
มาแล้วเหรอ
มามาแต่เที่ยงแล้วแต่ว่ากลุ่มไอ้แนวร่วมธรรมศาสตร์อ่ะเขาจะมายื่นไอ้อะไรจดหมายอะไรอ่ะที่ว่า
เปิด
เกี่ยวกับความไม่ยุติธรรมของศาลอ่ะเจ็ดพันฉบับหรืออะไรสักอย่างจำไม่ได้นะพันหรือเจ็ดพันฉบับอะไรสักอย่าง
อ๋อ อ๋อ จดหมาย ถ้ามายื่นนี้ก็ต้องได้เข้าไปในตึกใช่ไหมยื่นแบบเป็นทางการใช่ไหม
ก็น่าจะยื่นข้างหน้านี่แหละ น่าจะข้างหน้า ก็จะส่งตัวแทนมารับ
อ๋อ เปล่าแล้วเห็นเจ้าหน้าที่กันก็ตื่นเต้น
แล้วอย่างนี้แหละ
น่ะและที่ยืนยืนน่ะมันลูกป้าตั้งนาน
เขาต้องทำผิดคือ นี่ไง เดี๋ยว
อืม ไม่ไม่มียืนอยู่ฝั่งใช่ไหมพี่เข้าใจว่าแม่แม่จะมายืน
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไม่ยืน
แม่เพนกวินเขามายื่นขอประกันตัว
ไม่ได้มายืน
ไม่ได้มายืน
อ๋อพี่ฝากคิดว่า
เขายืนเอ่อห้าโมงที่ไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เข้าใจคิดว่ามายืนที่นี่ด้วยหน้าศาลตอนเที่ยง
ลาดล้ำอ่ะ
เห็นเนี่ย
ใช่นะ
เห็นไอ้โพสคนส่งชวนยื่นมายืนทำไมว่าแดดร้อนเปรี้ยงๆยืน
ยืนหรือยืด ยืด
แม่ยืนด้วยเขาบอกแม่ก็เลยยังว่าแม่จะยืนทำไม
ยืน ยืนเหรอ
เออ ก็เลยถึงมองหาเนี่ย
ว่าเขาไปยืนตอนเย็นเมื่อก่อนนะที่เขาบอกว่าห้าโมงเย็นที่เอ่อ
เออ ศาลฎีกา
ศาล
ศาลฎีกา
ศาลเรือนจำกลางมั้ง
เรือนจำนะทุกวันเสาร์
อ่า
แต่ถ้าวันนี้ปล่อยลูกก็ไม่ต้องยืนแล้วไงวันเสาร์
อ่าใช่ใช่
ปล่อยปล่อยไปเถอะ
ปล่อยปล่อยเถอะ มันจะตายแล้วจริงอย่างสาร
อืม
อะไรอ่ะตายเลือดเลยผมก็เคยรับ
อย่าพูดขนลุก
<laughs>
อุ้ย ให้รอยื่นอย่างเดียวใช่ป่ะ เราเรายื่นอย่างเดียวใช่ไหมแม่ จะยื่นตอนบ่ายไม่ใช่หรือคะ ค่ะวันนี้ก็ ก็กลุ่ม แม่ๆนะคะก็เดินทางมาอย่างมีความหวังว่าเออจะได้ยื่นจะยื่นประกันแล้วก็ จะได้รับ ความหวังหรือได้รับการประกันตัวเหมือนกรณีของคุณสมยศกับคุณไผ่จตุพัฒน์ซึ่งได้รับการประกันตัวไปแล้วนะคะแล้วตอนนี้สิ่งที่น่าห่วงที่สุดก็เลยคือเรื่องสุขภาพของคุณเพนกวิน แล้วก็อีกหน่อยก็คงจะตามมาด้วยคุณรุ้ง ซึ่งตอนนี้หลายๆคนก็น่าห่วงค่ะ สภาพของบริเวณแนวศาลอาญาก็เป็นอย่างที่แจ้งไปนะคะ ขณะนี้ สิบสองนาฬิกาสามสิบสามนาทีก็ขอยุติการไลฟ์สดเพียงเท่านี้ค่ะเนื่องจากว่า เราอยู่ในช่วงของแนวเขตของบริเวณศาลอาญาแล้วก็ยังไม่มีเหตุการณ์อันใดที่ทราบก็คือว่าจะมีกลุ่มเด็กๆมายื่น หนังสือหรือยื่นจดหมายตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาก็กำลัง เฝ้ารออยู่ว่าจะเป็นใครมาแต่ก็ตามหมายที่นัดก็คือเที่ยงครึ่งก็ยังไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นนะคะปัจจุบันสภาพที่เห็นอยู่นี้ก็คือหลายๆคนที่มารอให้กำลังใจ คุณแม่ของ คนที่ติดคุกอยู่ตอนนี้